สวัสดีครับ ก็ผมชื่อบีแล้วนะครับThanawatTH ครับ ThanawatTH ในเกม
ผมมาทันนะครับ ชื่อในเกม Thunder ครับ
สำหรับตัวผมเลยนะมันเรียกความมั่นใจมากกว่า ว่าเราสู้กับทีมระดับนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอะสำหรับผมอะ
แชมป์ที่แบบว่าเปิดทางแบบพวกเราเล่นเข้ากันได้ดีจริงๆ พอที่จะเป็นแชมป์
ผมว่าตำแหน่งของแต่ละคนที่ออกมาแต่ละทีมอะถึงเราจะมาจาก4ทีมแต่ตำแหน่งที่เรียกว่าดีมันเหมือนจิ๊กซอว์ทีละชิ้นที่มันประกอบแล้วมันแบบว่าเอ้ยมันก็โอเคแล้วมันก็ลงตัวแค่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
ก็รู้สึกว่าดีบ้างไม่ดีบ้างตอนนี้ก็แบบว่ากำลังแบบช่วยกันรักษามาตรฐานในทีมอยู่ครับ ก็อาจจะต้องมีปรับเรื่องการที่เสียคนง่ายครับ แล้วก็แบบชอบหลุดโฟกัสกันเองอะไรอย่างนี้ แต่แบบว่าเรื่องแผนอะไรอย่างนี้ก็พี่วีไม่มีผิดหรือพลาดอยู่แล้วครับ เฉียบสี่เฉียบเลยครับ แบบเฉียบเฉียบเฉียบอ่ะ
ก็มันเป็นวิธีการเล่นมากกว่ายังบอกให้น้องๆได้อยู่แล้วก็น้องๆก็จะมีแบบเรียกว่าอะไรดีแต่ละคนมีความคิดของตัวเองว่าแบบอยากทำอย่างนั้นอยากทำอย่างนี้ซึ่งผมจะเป็นคนตัดสินใจว่ามันดีหรือเปล่าแล้วมันควรทำหรือเปล่าครับส่วนตัวมันไม่มีเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบเด็กติดเกมเล่นเกมคนหนึ่งแล้วก็จังหวะชีวิตมากกว่าที่แบบว่าได้มารู้จักกับคนนั้นคนนี้ได้แบบพอเห็นเขาแข่งเอ้ยเราก็อยากลองดูบ้างสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันจะเคยอยากเป็นไหมมันก็เคยอยากเป็นแต่แบบมันก็ไม่ได้มีแรงบันดาลใจด้วยว่าเราอยากเป็นแชมป์โลกหรืออยากเป็นอะไรอย่างนั้นมากกว่าเราก็แค่แบบอยากลองแข่งดูว่าเราแข่งไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ชายผมเป็นแบบว่าคนแนะนำให้เล่นแล้วก็พอเล่นแล้วรู้สึกว่าชอบมากเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าเล่นแล้วแบบไม่เคยเบื่อเลย ใช่ PUBG ครับ ตอนนี้เป้าหมายก็คืออยากไป global ครับแบบผมคิดว่าทีมนี้ก็ไปถึงได้
ก็ไปชิงแชมป์โลกอะครับถ้าเปรียบเทียบเป็น PUBG ตอนนี้ก็คือแบบเนี่ยก็คืออยากเข้ารอบ grand final อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็ดื้อพอกันนะแต่ถ้าออกแบบเรียกว่าไงออกแบบออกนอกลู่กับเพื่อนหน่อยก็เป็นไอ้ทันแล้วกันตัวนี้ตัวมึนเลยดิ
ก็น่าต้องเป็นผมอะ <laughs> ถ้าทุกคนตอบเหมือนกันน่าจะต้องเป็นผมแหละถ้าดื้อก็แบบหนีเที่ยวครับ แต่ว่าหนีเที่ยวพร้อมจ่านะผมก็ไม่รู้ว่าดื้อสุดหรือเปล่า มั่นใจมากครับว่า1-1ก็ไหวหมด
เต็ม10ให้อะไร
ก็ให้10อยู่แล้วครับ
อันนี้มันอยู่ที่แล้วแต่ช่วงนะมันเหมือนแล้วแต่ช่วงแล้วก็แล้วแต่แบบจิตใจแบบว่าเรายิงเป็นยังไงมันก็อยู่ที่แต่ละวันที่เราวอร์มด้วยฝึกซ้อมด้วย แต่ถ้ามั่นใจไหมก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ผมให้8แล้วกัน ให้8ก็โดยปกติแล้วทีมเราก็จะเล่นประมาณตั้งแต่บ่าย 3หรือบ่าย 2บางวัน ไปจนถึงก่อนแข่งเลยแต่ถ้า ไม่มีใครมาหรือมาเลทกันหน่อยก็สัก4 โมงแต่ระหว่างนั้นก็เราก็ยิง arcade ยิง training กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะยิง arcade จนรู้สึกว่าแบบมั่นใจแล้วรู้สึกว่า เราแบบว่าพร้อมแล้วที่จะแข่ง แค่นี้เลย ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีมากๆครับรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราไม่ได้แบบ กำลังแข่งขันกับใครอยู่รู้สึกว่ารู้สึกดีมากๆแบบว่าเหมือนแบบพี่น้อง เล่นกันเอง แบบชิลมากครับดีมาก
เรียกว่าไงดีมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เหมือนแบบผมก็ รู้ว่าการทำงานของสังกัดมันเป็นประมาณไหนแล้วด้วยมันก็เลยแบบ อยู่ได้โดยที่แบบว่าเราก็รู้การทำงานของแต่ละคนว่าเขาจะทำให้เราหรือเราทำให้เขาประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็วินวินทั้งคู่อ่ะผมว่ามันก็สบายใจครับ
คือในแง่ของการ
ตัดสองตัวนครปฐมไปก่อนเลย
โอเค
ตอนนี้ไม่ค่อยไปไหนหรือว่าไปแต่ไม่บอกก็ไม่รู้
อันแน่ อันแน่
<laughs> เริ่มมีผมกายทันที่ออกบ่อยครับ
แล้วถ้าบีกับทันอ่ะ
ถ้าผมก็ทันเหรอ
ใครเก่งกว่ากัน
ก็ไม่อันนี้ไม่รู้ไงว่า
กับไล่เลี่ยเหรอ
บอกอะไรกันหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่ได้เที่ยวขนาดนั้นก็ออก ก็คือเรียกว่าอะไรแล้วแต่คอน
อ๋อ <laughs> แล้วแต่คน
<laughs> ใช่แล้วแต่คอน
แล้วเทียบที่ไหน
ถ้าปกติก็อยู่แถวรังสิตนั่นแหละครับอยู่แถวรังสิต
น่าจะต้องเป็นผมอีกแล้ว เพราะว่าโบ๊ทก็ไม่เที่ยวฟุกก็ไม่เที่ยว
คอนถมไม่เที่ยวเลยครับ
คอนโดไม่เที่ยวเลย
ก็เป็น
รังสิตเจอผมแน่
เราก็ไปกับบีใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ทำไมหวยลงที่เราอ่ะ
เขาคงแบบเห็นว่าผมไปที่อื่นบ่อยมากกว่ามั้งครับ
อ๋อบางทีไม่มีบีเราก็ไปเหรอ
มีบ้างครับมีบ้าง
อ๋อเริ่มโซโล่ได้แล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
พี่ไม่ต้องแล้ว
ก็พยายามพูดกับเพื่อนเยอะๆว่าเออเราควรทำอะไรได้บ้างเราแบบไม่ควรเล่นเสี่ยงนะแล้วก็ พยายามเตือนสติทุกคนแล้วก็รวมถึงตัวผมเองด้วย ว่าแบบค่อยๆเล่นได้
ผมว่า เรื่องเนี้ยมันหลายอย่างแต่ว่าผมเป็นคนที่ คือจะแก้ไขด้วย ต้นเหตุอะว่ามันคืออะไรแล้วก็ จะพูดแบบว่าตรงๆนิดนึงว่าแบบว่าเนี่ยมันพลาดเพราะอย่างเงี้ย แบบว่าก็คือจะบอกไปเลยว่าใครพลาด แล้วพลาดเพราะอะไร มากกว่า แล้วก็แบบตรงๆเลย จะได้ไม่ต้องแบบว่า no idea มันก็แบบเหมือนให้เข้าใจไปเลยอ่ะผมไม่อยากพูดอ้อมๆแล้วแบบว่ารักษาน้ำใจจนเกินไปจนแบบว่ามันเดี๋ยวมันจะผิดพลาดไปแบบไปไกลกว่านั้น
พูดตรงๆชัดๆเพื่อให้เคลียร์ปัญหาจบณเวลานั้นเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ก็คงต้องดูไปก่อนผมว่าต้องรอแบบเข้าบูตแคมป์หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะได้เห็นสีหน้าหรืออาจจะ อารมณ์ในตอนนั้นด้วยว่าแบบถ้าน้องไม่ชอบก็อาจจะลงคำพูดลงมาบ้างอะไรเงี้ยแต่นี่เราอยู่แบบหน้าจอแต่ละคนมันก็เราก็ไม่รู้ไงว่าตอนนี้เราพูดออกไปสีหน้าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ดูหนังฟังเพลงแล้วก็กินเหล้าแค่นั้นแหละ
ก็เที่ยวรังสิตไงครับ งานอดิเรก แล้วก็ไม่มีแล้วพี่หมดละใช่มีอย่างเดียว
ไม่มีแล้วมีอย่าง
อยากมีพี่บีแล้วก็ อีกเล็บ
อีกเล็บ thanawatth อีกหนึ่งคนคือ
ใช่ หมิงมิ่งก็ได้
สิ่งวิ่ง
อืมก็พูดยากเหมือนกันนะ <laughs> พูดยากเหมือนกันนะ ถ้าเอาที่อยากเล่น เอาแบบ ตลกขำขันเลยก็แบบเอามีผม
ครับ
ให้ผมยืนก่อนเลยใช่ไหมคนหนึ่ง
ใช่
ก็อีก3คน
ครับ
ก็อาจจะเป็น อภิกีนก่อนคนแรก แล้วก็เอาเป็นไอแจนแล้วก็ไอเป็ดแล้วกัน
แต่งล้อกับดักแมน
เหมือนแบบพอเข้าไปในอยู่ค่ายทหารแล้วเขาคงติดคำว่าจ่ากันละมั้งแบบว่าหมายถึงว่าพอเห็นทหารแล้วชอบเรียกแบบเล่นๆกันว่าจ่าอะไรประมาณเนี้ย
เป็นคำแซวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เป็นคำแซวแล้วก็หลักๆก็มาจาก CEO เรานั่นแหละ CEO เน้นนั่นแหละก็ตอนที่ มันจะมีแข่ง รายการหนึ่งน่าเป็นรายการโปรลีกแล้วก็มี CEO เน้นนั่นแหละครับที่เข้าไปพิมพ์ว่าแบบว่าจ่าบีจ่าบีอะไรเงี้ยตอนนี้ผมยิงได้มันก็แบบช่องแชทก็เลยเรียกต่อๆกันมาแต่ตอนนั้นก็คือก็นานแล้วนะนานมาก
ประมาณ 4-5 ปีไหม
ไม่ถึงประมาณ3 ปี4 ปี3 ปีประมาณ3 ปีกว่าประมาณนั้น
โอเคครับเดี๋ยวให้บีฝากช่องทางส่วนตัวของตัวเองหน่อย
ก็ ทุกช่องทางไม่ทุกสิก็เป็น YouTube Twitch แล้วก็ เดี๋ยวนี้มี TikTok ด้วยอะไรครับ แล้วก็เพจของ Facebook ก็เป็น thanawatth ไลฟ์หมดเลย ครับ
ก็ฝากติดตามทวิตนะครับ Thunderfeed นะครับ stream แล้วแต่อารมณ์ครับ ตาม feel ก็ฝากติดตามพวกมูด้วยนะครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok IG
แล้วก็มีหลักๆเลยคือ LINE แอดนะครับ มีกิจกรรมให้เล่นในนั้นเยอะแยะมากมาย ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ผมไปเที่ยวรังสิตแล้วนะครับ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย
อันนี้คำถามทีมงานอีกเหมือนกันครับ
ครับผม
ส่วนไหนของรังสิตที่เรายังไม่เคยไปเหยียบ
ไม่มีแล้วพี่ไปมาหมดแล้ว ใช่ครับ ไปเที่ยวกับเพื่อนหมดแล้ว ใช่ กับเพื่อนนะ
เพื่อนนะ
กับเพื่อนนะ
เพื่อนนะมองกล้องเพื่อนนะ
กับเพื่อนนะครับ